สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมมิชิกายวิลเลเดอร์นะครับอยู่ผมไรเดอร์และนี่คือรายการ Kamen Rider Profile นะครับผม ก็ สำหรับ ใครที่เพิ่งติดตามใหม่หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับผมก็หายไปนานอีกแล้ว <laughs> เดือนหนึ่ง คอมเสียครับผมโอเค ก็สำหรับ Kamen Rider ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Kamen Rider หมายเลขสองหรือ Kamen Rider วี สอง ที่คนไทยรู้จักนั่นเองนะครับผม ก็สาเหตุที่ Kamen Rider หมายเลขสองเกิดขึ้นมานะครับผมเนื่องจากฟูจิโฮโกะฮิราชินะครับเขาได้ประสบอุบัติเหตุในขณะถ่ายทำนะครับผมทำให้ไม่มีนักแสดงที่เข้ามา แสดงใน เอ่อซีรีส์ของ Kamen Rider นะครับ เขาจึงต้องสร้าง character อีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Kamen Rider หมายเลขสองซึ่ง Kamen Rider หมายเลขสองเนี่ยนะครับที่เป็น สาเหตุที่ทำให้เรามี ไรเดอร์ มากจนถึงทุกวันนี้นะครับผม ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าหลักจริงๆ ไม่ใช่หลักหรือแบบประมาณว่า แบบเขาเรียกไงอ่ะ เออเป็นตัวละครที่ให้กำเนิดเกือบทุกไอ้นี่เลยทุกตัวรองจาก วี หนึ่งนะครับผม ก็สาเหตุที่ Kamen Rider หมายเลขสองเกิดขึ้นเนื่องจาก การ สร้างที่ผิดพลาดของ Kamen Rider หมายเลขหนึ่งนะครับผม องค์กรช็อกเกอร์เนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะสร้าง Kamen Rider หมายเลขสองขึ้น แต่ก็ดันโดน เรียกว่าโดน Kamen Rider หมายเลขหนึ่งเนี่ยมาขัดขวางในวิธีสุดท้ายจนได้ <laughs> นะครับ ทำให้ขั้นตอนการลบความทรงจำอีกแล้วนะครับ โดน ขัดขวาง ทำให้ พระเอกของเราไอ้ Kamen Rider หมายเลขสองเนี่ย ก็จำทุกอย่างได้ และฐานะของมนุษย์ธรรมดาของเขาก็สูญเสียไปเนื่องจากเขาถูกดัดแปลงไปหมดแล้วนะครับผม จากแผนที่จะบุกยึดครองประเทศญี่ปุ่นขององค์กรช็อกเกอร์นะครับผมถูกสกัดโดย Kamen Rider หมายเลขหนึ่งนะครับผมทำให้แผนบุกยึดครองญี่ปุ่นเนี่ยขององค์กรช็อกเกอร์ต้องสะดุดลงทันทีนะครับผมดังนั้นภารกิจที่สำคัญที่สุดขององค์กรช็อกเกอร์นะครับผมคือการทำลาย Kamen Rider นั่นเองนะครับผม จากเหตุการณ์นี้เองนะครับผมจึงทำให้ องค์กรช็อกเกอร์นะครับผมมีแผนการสร้างมนุษย์ดัดแปลงคนที่สองซึ่งมีพละกำลังมหาศาลมากกว่านิดเนืนิดหน่อยนะครับผม คิดว่านะ จึงได้คัดเลือกอิจิโมจิฮายาโตะครับผม ซึ่งชายหนุ่มคนนี้เนี่ยมีความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้เป็นเลิศเลยนะครับผม แล้วก็มีอาชีพเป็นช่างภาพอิสระ มาทำการ ผ่าตัดดัดแปลงเป็นมนุษย์ดัดแปลงครับผม เหมือนกับฮอนโตไคชิ แล้วก็ มีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวนั่นคือทำลายคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนะครับผม สุดท้ายนะครับก็ตามระเบียบครับผม ฮอนโตไคเทชิสามารถช่วยอิจิโมจิมาได้นะครับผม แต่เขาก็ถูกดัดแปลงไปแล้วนะครับผม ก็อย่างน้อยก็ช่วยจากการถูกล้างความทรงจำได้นะครับ ต่อไปจะเป็นความสามารถของคาเมนไรเดอร์หมายเลขสองนะครับผม จริงๆแล้วนะครับคาเมนไรเดอร์หมายเลขสองนั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าฮอนโกไทเคชินะครับผม แล้วก็ยังมีความสามารถพื้นฐานอื่นๆก็ไม่ค่อยแตกต่างกับคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งสักเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ท่าไม้ตายก็คือไรเดอร์คิกนั่นแหละครับ ส่วน ตอนหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีการคิดท่าไม้ตายใหม่ๆเพื่อทำให้แบบว่าพลังเนี่ยรุนแรงมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผม จะว่าด้วยจุดกำเนิดหรือว่าอะไรที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับผมทำให้คาเมนไรเดอร์หมายเลขสองนะครับ มีพลังและความสามารถเนี่ยหรือว่ารูปร่างหรือว่าอะไรต่างๆที่มีความคล้ายคลึงกับคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งมาก รวมไปถึงการเคลื่อนไหวแล้วก็พลังที่เหนือมนุษย์ด้วยนะครับผม ซึ่งได้จากตั๊กแตนมานั่นเองนะครับผม ส่วนตัวเขาก็ยังมี พลังสัมผัสที่เป็นเลิศนะครับผม ที่มีความสามารถในการมองเห็นที่ดีเยี่ยม การได้ยินที่สามารถรับรู้รัศมีได้ไกลถึง สี่ กิโลเมตรเลยนะครับผม แล้วก็สีสันของหน้ากากและเข็มขัดก็เปลี่ยนไปจากคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งเพียงเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวผมตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะบอกว่าให้เราแยกแยะระหว่างคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองยังไงนะครับผม ความสามารถที่เหนือกว่าคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งก็คือสามารถบรรจุแล้วก็ปลดปล่อยพลังงานไฟฟ้าที่ศัตรูปล่อยออกมาแล้วก็สะสมไว้ในตัวนะครับผม พร้อมกับปล่อยพลังงานไฟฟ้ากลับไปยังศัตรูที่กำลังปะทะต่อสู้ด้วยนะครับผม ส่วนนักแสดงที่แสดงเป็นอิจิโมจิฮายาโตะนะครับผมคือซาซากินักแสดงที่มีชื่อเสียงในด้านการแสดงมากมายนะครับผม ส่วน อ่าคาเมนไรเดอร์หมายเลขสองเนี่ยเป็นนักแสดงเพียงคนเดียวนะครับผมที่เริ่มแสดงโดยที่ไม่มีใบขับขี่นะครับ เนื่องจากเหตุการณ์ไอ้กฎหมายในญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงเรื่องเรื่องนี้มากเขาแบบเข้มงวดไม่ใช่รุนแรง เขาก็แล้วก็ด้วยการประสบอุบัติเหตุของนักแสดง เอ่อคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งนะครับผมทำให้ เอ่อ เขาเนี่ยต้องเตรียมคาเมนไรเดอร์หมายเลขสองออกมานั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่ผมสัญญาไว้ก่อนนะครับผมผมจะให้แยกแยะระหว่างคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งและคาเมนไรเดอร์หมายเลขสองนะครับผม ซึ่งคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยมีข้อแตกต่างอยู่อย่างที่เห็นในรูปนะครับผม อย่างที่หนึ่งครับผมคือถุงมือครับผม ก็คือคาเมนไรเดอร์หมายเลขสองจะใส่ถุงมือสีแดงนะครับผม ส่วนคาเมนไรเดอร์ หมายเลขหนึ่งเนี่ยจะใส่ถุงมือสีเงินหรือว่าสีออกแบบว่าเทาๆประมาณนั้นครับผม เอาแล้วในสมัยนั้นนะครับผมทีวีเนี่ยบางบ้านเนี่ยเขาเป็นทีวีจอขาวดำอย่างเงี้ย <laughs> แล้วจะดูสีกันยังไง เออ ทีนี้มันก็ทำให้สับสนหนักเข้าไปอีกครับผม สิ่งที่ผมจะบอกอีกอันหนึ่งนั่นก็คือแถบด้านข้างนะครับผม แถบด้านข้างเนี่ย ให้จำสลับนะครับผม วี หนึ่ง มีสองขีด ส่วน วี สอง เนี่ยจะมีหนึ่งขีดครับผม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำมาอย่างนี้ แต่เขาทำมาอย่างนี้แล้วก็ช่างมันเถอะครับ ก็สาเหตุที่ผมเรียก V เนี่ยเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เขาก็ชินกันอย่างนี้ แต่จริงๆผมก็อยากให้เรียกคำว่า Kamen Rider หมายเลขมากกว่าประมาณนี้นะครับผม ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดหรือว่าอะไรยังไง หรือว่าอะไรไม่ครบเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าผมเพิ่งลองมาหัดทำอะไรพวกนี้แรกๆ ส่วนที่หายไปเนี่ยผมตั้งใจว่าจะลงตลอดแล้ว เพราะว่าตอนนี้คาดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้แล้วแหละ <laughs> นะ งั้น see you again yesterday เจอกันครับผม